So วันนี้เราจะมาจับบัตรคำตัวที่มีชื่อว่าตัวนี้ค่ะ เขาออกเสียงยังไงคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ บัตรคำของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือคำว่า Buch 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 ตัวนี้นะคะ แปลว่าหนังสือ เราตั้งคำถามโดยการใช้ wo ist อะไรก็ตามที่เป็นตัวที่เราสามารถจับต้องได้นะคะ เพราะว่า Buch มันจับต้องได้ใช่ไหมคะ สามารถใช้ wo ist ได้เลย Buch เหมือนภาษาอังกฤษเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเพศ das นะคะ Wo ist das Buch? Wo ist das Buch? หนังสืออยู่ที่ไหน คำตอบของเราคือ คนตอบก็จะตอบว่าอยู่บนโต๊ะใช่ไหมคะ ส่วนมากสิ่งของมันจะอยู่บนโต๊ะใช่ไหม เราก็จะใช้ auf dem Tisch auf dem Tisch พร้อมกันค่ะ Wo ist das Buch? ตอบค่ะ Auf dem Tisch ลองถามค่ะ จะตอบนะคะ Auf dem Tisch. Wo ist das Buch? Auf dem Tisch. โอเค ลองฝึกดูนะคะ